น้องๆ คะ สามเหลี่ยมด้านเท่าคืออะไรคะ สามเหลี่ยมด้านเท่าคือสามเหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านเท่ากัน มุมทุกมุมมีขนาดเท่ากับ 60 องศา สามเหลี่ยมทั้งหมดนี้คือสามเหลี่ยมด้านเท่าค่ะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วคืออะไรน้องๆ รู้ไหมคะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วคือสามเหลี่ยมที่มีด้านสองด้านเท่ากัน และองศาของสองมุมเท่ากัน แล้วสามเหลี่ยมทั้งหมดนี้คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ แล้วสามเหลี่ยมมุมฉากล่ะ คืออะไร สามเหลี่ยมมุมฉากคือสามเหลี่ยมที่มีหนึ่งมุมเท่ากับ 90 องศาค่ะ สามเหลี่ยมทั้งหมดนี้คือสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ